ชาวราศีเมถุนนะครับในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดนะครับส่งกำลังใจมาด้วยนะครับชาวราศีเมถุนครับ เดี๋ยวหมอเจจะใช้ไพ่ยิปซีนะครับขออนุญาตสับไพ่ก่อน โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใบแรกอัตปุตตะนะครับได้ไพ่ของเด็กถือถ้วยนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะมีความรู้สึกชิลๆนะครับมีความรู้สึกสบายๆนะครับไม่เครียดไม่ซีเรียสนะครับมีความรู้สึกว่า ยังเป็นไปได้เรื่อยๆเป็นไปได้ด้วยดีนะครับบางคนอาจจะได้สัตว์เลี้ยงบางคนอยากจะเลี้ยงสัตว์นะครับอันนี้เป็นไปได้นะเกิดขึ้นนะครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมต่อไปนะครับ ความคิดความอ่านของคุณนะครับชาวราศี เมถุนนะครับในเดือนมีนาคมเป็นห้าถ้วยครับยังมีความรู้สึกผิดหวังจากเรื่องเก่าๆมีความรู้สึกผิดหวังจากสิ่งเก่าๆอยู่นะครับมีความคิดความอ่านที่รู้สึกว่ายังไม่ซักเซสยังไม่สำเร็จนะครับหรือรู้สึกว่าผิดหวังกับใครบางคนที่ไม่โอเคกับท่านนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนครับตัดตรงนี้ออกไปได้จะดีมากนะครับจะช่วยทำให้ท่านเดินหน้าต่อไปได้นะครับ ต่อไปในเรื่องการเงินเองนะครับในเดือนมีนาคมชาวราศีเมถุนครับได้เป็นสามดาบอาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของการเงินบ้างนะครับการเงินอาจจะได้มาไม่ตามที่ท่านต้องการบ้างชาวราศีเมถุนนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะครับการเงินนะครับผมสามดาบขึ้นมาบอกอย่างนี้ก็บอกให้ท่านว่าเออต้องประคับประคองการเงินไว้ต้อง สู้ถึงจะชนะนะครับผมต่อไปในเรื่องของสังคมนะครับสาชาสังคมหรือญาตินะครับหรือเพื่อนฝูงนะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันนะครับ สังคมญาติเพื่อนฝูงได้ไพ่ Hermit ครับก็ยังถือว่าอาจจะยังไม่เจอสังคมไม่เจอญาติอาจจะยังนิ่งๆเงียบๆกันอยู่นะครับสำหรับญาติสังคมเพื่อนฝูง อาจจะมีคนนะครับเหงากันบ้างหรือบางมีบางคนเนี่ยอยู่ห่างกันบ้างนะครับแต่ก็ยังมีความห่วงใยห่วงหาอาทรกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าการเงียบการ อยู่นิ่งๆนะครับ ไม่เกิดการสื่อสารต่อกันหรือบางคนอาจจะมีเพื่อนที่ได้เรียนต่อนะครับมีเพื่อนที่ต้องศึกษาต่อหรือตัวท่านเองจะได้รับคำแนะนำดีๆในการศึกษาต่อจากเพื่อนฝูงครับ ต่อไปในเรื่องของพันธุนะครับเรื่องของที่บ้านนะครับจะเป็นยังไงบ้างชาวราศีเมถุนในเดือน มีนาคมนะครับได้ไพ่ของ King of Swords นะครับไพ่ใบนี้ขึ้นว่าตัวท่านเองค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของการแก้ปัญหาที่บ้านหรือท่านเองอาจจะเป็นผู้นำนะครับในการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับการแก้ปัญหานะครับหรือสุขภาพของคุณแม่เอง ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับผม ต่อไปนะครับในเรื่องของปุตตะนะครับสิ่งใหม่ๆนะครับบริวารที่จะเกิดขึ้นสิ่งใหม่ๆบริวารใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในภพปุตตะนั้นเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันครับ เป็นไพ่ King of Cup ครับอ่าโอเค บริวารบุตรหลานของท่านอาจจะเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะมีคนมา ให้ท่านสนับสนุนมีคนมาให้ท่านช่วยเหลือหรือคนที่ยังโสดอาจจะเจอผู้ใหญ่กว่านะครับเข้ามาทำความรู้จักเข้ามาจีบนะครับผู้ใหญ่ผู้ชายนะไพ่ใบนี้ขึ้น King of Cup นะครับเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายสุภาพสุขุมเรียบร้อยนะครับผมตังน้อยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ต่อไปอุปสรรคปัญหาในเดือนนี้ครับชาวราศีเมถุนครับในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นยังไงบ้างอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องของความเบื่อหน่ายนะครับยังขึ้นของความเบื่อหน่ายความขี้เกียจความไม่อยากจะทำอะไรนะครับของชาวราศี เมถุนยังมีอยู่นะครับไพ่ของ เก้าไม้เท้าขึ้นมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังใจตัวเองต้องมีสติต้อง cheer up ตัวเองต้องปลุกตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ตัวเองขึ้นมาลุกขึ้นมาลงมือทำอะไรสักอย่างนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับไม่งั้นท่านจะรู้สึกเบื่อรู้สึกเซ็งรู้สึกอยากจะ ทำ ไม่ทำอะไรนะครับผม ใบนี้ขึ้นมาบอกนะครับบอกขึ้นใบนี้ขึ้นมาบอกมาเตือนนะต่อไปนะครับในไพ่ของ ปัตตานินะครับมีคู่นะครับคนมีคู่หรือคนโสดขึ้นเป็นไพ่ของสิบเหรียญเช่นกันนะครับได้คู่ดีนะครับคนโสดก็อาจจะเจอคนที่มีสตังค์คนมีคู่ก็อาจจะได้ขายอสังหาหรือซื้ออสังหาร่วมกัน เอ่อใครจะกู้ซื้อบ้านเนี่ยผมมองว่าเดือน มีนาคมเนี่ยผ่านนะโอเคนะใช้ได้นะใครที่วางแผนอนาคตร่วมกันนะครับสิบเหรียญขึ้นมาบอกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นไพ่ของ เป็นไพ่ของมรณะนะครับสุขภาพของตัวท่านเองชาวราศีมิถุนครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันสุขภาพการเดินทางไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแต่การเดินทางอาจจะมีการเดินทางมีเกณฑ์เดินทางไปช้อปปิ้งมีเกณฑ์เดินทางไปใช้เงินเพื่อช้อปปิ้งเพื่อซื้อของเพื่อซื้อสินค้านะครับลักษณะนี้นะครับสำหรับชาวราศีมิถุนเก้าเหรียญครับขึ้นมาแบบนี้นะครับก็ถือว่า <coughs> เป็นการที่ตัวท่านเองจะซื้อสินค้าซื้อ ของหรือช้อปปิ้งอะไรต่างๆเนี่ยทำได้เลยทำได้ดีด้วยนะครับชาวราศีมิถุน <laughs> ถือว่าเป็นไปใช้เงินเพื่อซื้อความสุขนะ ต่อไปในภพสุภานะครับชื่อเสียงความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูกันนะครับเป็นสิบดาบครับต้องระมัดระวังนะหัวหน้างานของคุณอาจจะทำให้คุณลำบากใจหรืออาจจะโดนแทงหลังจากเพื่อนร่วมงานได้นะครับหรือว่าตัวคุณเองอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอาจจะมีสุขภาพปวดหลังนะครับเป็นกระดูกสันหลังเรื้อรังอะไรลักษณะนี้นะครับทำให้ท่าน ชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องพาท่านไปหาหมอมีความรู้สึกเป็นหลักเป็นห่วงได้นะครับใบแบบนี้ขึ้นนะครับผม ต่อไปในภพของกัมมะนะครับชาวราศี เมถุนนะครับในภพของกัมมะจะเป็นยังไงบ้างนะครับการงานของท่านเองนะเดี๋ยวมาดูกัน นะครับได้เมจิเชียนครับโอ้โหโดดเด่นมากในเรื่องของงานการศึกษาหรืองานที่ท่านเริ่มต้นใหม่ๆหรืองานอะไรก็ได้ที่ท่านทำนะครับถ้ามีคนมีความสามารถไพ่ใบนี้ขึ้นว่า ตอนต่อไปนี้ท่านจะทำอะไรหรือท่านจะสมัครงานอะไรก็จะได้รับการสัมภาษณ์หรือท่านจะเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรก็จะได้รับการตอบรับที่ดีนะครับได้ชื่อเสียงได้มีคนรู้จักนะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกท่านอย่างนี้เลยนะครับชาวราศีเมถุนในเดือนมีนาคมนี้นะครับ ต่อไปมาดูโชคลาภกันบ้างครับโชคลาภตัวเลขนะครับจะเป็นเลขอะไรจะเป็นโชคลาภจากอะไรจะได้อะไรมานะครับในเดือนนี้อย่าไม่คาดคิดเดี๋ยวดูกัน ได้เป็นหกดาบครับได้การเดินทางครับบางคนอาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางปุบปับฉับพลันโดยไม่ทันคาดคิดบางคนมีเกณฑ์เดินทางได้ไปท่องเที่ยวอย่างไม่คาดคิดเหมือนกันได้ไปท่องเที่ยวทะเลภูเขาหรืออะไรที่เป็นสถานที่ใกล้น้ำนะครับได้มีโอกาสไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นั้นทำให้ท่านได้ฟื้นฟูร่างกายฟื้นฟูจิตใจนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับใบนี้ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับต่อไปสุดท้ายครับในภพวินาศครับสิ่งที่ไม่คาดคิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมของชาวราศีเมถุนเองเป็นเรื่องอะไรที่ต้องระวังครับอ่า เป็นเรื่องของสุขภาพของคนที่บ้านหรือเป็นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงนะครับที่ต้องระวังนะครับอาจจะ เจ็บป่วยเล็กน้อยหรือเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินของผู้หญิงหรือเป็นโรคเกี่ยวกับอวัยวะสืบพันธุ์ ของผู้หญิงนะครับชาวราศี เมถุนขึ้นเตือนไว้อย่างนี้นะครับผมหรืออารมณ์อ่อนไหวอารมณ์น้อยใจของท่านที่จะเกิดขึ้นได้นะครับฝากไว้ด้วยครับชาวราศีเมถุนครับโดยรวมแล้วนะครับ การเงินหรือการกู้ซื้อยืม การเงินที่บ้านยัง ผิดหวังนิดหน่อยแต่ยังโอเคอยู่นะครับถือว่าเดือนนี้ประคับประคองไปได้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ